สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องสองคนGamerใบข้าวใบบัวนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ สวนสาธารณะนั่นเอง ซึ่งเราทำบนนี้นะคะ ใกล้ๆกับตัวบ้านเรา ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดู อุ้ย สีส้มจัง กับ เราจะทำบ่อน้ำตรงกลาง อ้าว นึกว่าท้องฟ้าแจ่มใสเสียอีก สงสัยฝนตกดี เราจะทำเป็นบ่อน้ำเล็กๆ เอ้ย เป็นน้ำพุดีกว่า เราจะทำเป็นน้ำพุนะคะ รู้สึกว่าทำกว้างกว่านี้น่าจะ ดีนะ
เข้าใจเกิดที่นี่ แต่หลายเรื่องไม่ใช่แบบนี้
กว้างอีกประมาณ
ชนะก็ได้แล้ว
นี้ โอเค
จะมีกฎอะไรอีก เราชนะแล้วอย่าง
โอเค แล้วก็เพิ่มมาประมาณ2บล็อก ชึบ
เจ้าคงไม่เข้าใจ
ตึ๊บ ตึ๊บ
เมื่อก่อนข้าหยิ่งยโส
ตึ๊บตึ๊บ
ข้าไม่ได้ร่ำเรียนเจ้า
ตึ๊บ
อย่ามาแข่งขัน
ให้มัน เท่ากัน
ศึกครั้งนี้
แต่ถ้าบ่อน้ำมันอันใหญ่ เดี๋ยวขอแก้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราว่า
ก็ไม่ใช่เจ้า
เราจะ
ที่มีน้อย
ทำแบบว่าเดี๋ยวเราจะมาร์กไว้ก่อนว่าตรงไหนเราจะใส่น้ำ เราก็จะได้ประกอบได้ง่ายขึ้นนะคะทุกคน ตรงนี้ละกัน โอเค ตรงนี้ละกันนะคะ
มีชายกลับราชสำนัก ล้วนเป็นความดีความชอบแต่แม้
เดี๋ยวเราจะเอาเป็นอันเล็กๆเอาเดี๋ยวก่อน
อยู่ชายแดนตาม
เราขุด
กลับได้แต่เจ้ายังต้องอยู่ นี่คำสั่งแบบไหน ราชวงศ์ตอบแทน
เราขุดก่อน
มีคุณความดีเช่นนี้เหรอ
ชึบ ชึบ ตึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะขุดฝั่งโน้นนะคะ ไป เดินก็ช้าเหลือเกิน ฝนก็ตก เศร้าเหลือเกิน ช่วงนี้หน้าฝนอยู่ด้วย ชึบ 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 อะ โอเค เดี๋ยวเราจะขุดออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่ามันน่าจะได้บล็อกไหนนะ ตรงกลางตรงนี้เนี่ย
แล้วกับครอบครัว ก็ไม่สนใจใยดีเหรอ
ชึบ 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 ตรงนี้ ตรงนี้ ได้แล้ว ต่อเพิ่มเลย ต้องบินอ่ะ ถ้าไม่บินมันไม่รู้ ตรงนี้ ไอ้ไม่ใช่ วางผิดอีก ชึบ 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 อึ๊บ ไม่ อึ๊บไม่ อุ้ยทำไมบ่อน้ำพุมันดูไม่ตรงเลยอะ มันดูขัดใจหรือเปล่าวะ เอ้ยเราต้องขยายอันนี้เพิ่มด้วยว่ะ เราต้อง ขยายตรงนี้มันจะได้ดูเหมือนมันอยู่ครึ่งค้าง ชึบ ชึบ อ้าว
ไม่ต้องกลัวท่าน คนเดียวเราจะไปไม่ได้
One shot kill ชึบดูสิ ตรงกลางยัง ได้อยู่ โอเค เติมน้ำ
อีกแป๊บเดียวหาว่าโจรท่านอ๋องซ่อนของเพื่อก่อกบฏ
ไม่ อุ้ยรู้สึกว่ามันสูงไปนะเนี่ย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะ
ผมแค่หาตัวบอกข้าน้อยหากไม่เชื่อท่านก็ไปถามเขาได้เลย
ชึบเดี๋ยวนะถังน้ำน่าจะอยู่ บริเวณแถวๆนี้ ชึบนี่ไงถังน้ำเอาอะไรแรกช็อตละกันนะฮะ ถังน้ำเปล่า ตักออกซะ นี่ไง เฮ้ยแต่ว่า คิดว่านะทุกคนถ้าเราทำเป็นพื้นบล็อกอื่นน่าจะสวยกว่านะ อันนี้จะเป็นบล็อกดินแล้วน่าจะเป็นบล็อกสีขาวอันนี้นี่แหละเนี่ย block of อะไรสักอย่าง
ไม่ใช่องค์หญิงแคว้นเหลียงโจวนี่งั้นเหรอ
ชิป
ท่านอ๋อง
ไอ้ค้าง
ทางเมืองหลวงส่งข่าวมาว่าท่านอ๋องถูกองค์หญิง
ชิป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 
โดยไม่รู้ว่าองค์หญิงวรยุทธ์สูงส่ง
นี่ แล้วก็จะขุดดินรอบๆนะคะออกเพราะว่าเราจะ เอาเป็น พื้นสีขาวเพื่อความเท่นะคะแล้วก็สวยด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวก็ตัดไปกันเสร็จเลยแล้วกัน เสร็จแล้วเย่ โอเคแล้วก็ใส่ไปอ้าว แล้วก็ต่อไปครับ ชึบ
ต้องส่วนของข้าไป
อึบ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 เดี๋ยวเราจะ ต่อไปนะคะ ให้มันครบทุกอันเลย ครบทุกให้มันแบบเต็มเต็ม ชึบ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  เหลือ9ช่องเหลือ3ช่องเรียบร้อย นี่นะคะ โอเคก็ดูดีขึ้น หรือเปล่า หรือเปล่า ไม่รู้อะ รู้สึกว่าตรงนี้มันดูขัดใจมันดูด้านไม่เท่ากันฮะ เรียบร้อยเราปรับให้ด้านมันเท่ากันตอนนี้นะคะมันอยู่ตรงกลางแล้วต่อให้มันจะดูใหญ่ไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ดีกว่าแบบเดิมนะคะเพราะว่าแบบเดิมมันดูทุเรศมากเลย เรียบร้อย น้ำพุผู้สั้นมากใส่น้ำเพิ่มเติมให้มันเป็นน้ำแบบไหลแบบ infinity นะคะ ชึบชึบ ให้น้ำไหลนิ่ง ไม่นิ่งแล้ว เอา นี่ เป็นน้ำแบบนี้ เป็นน้ำพุนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราทำเก้าอี้ด้วยดีกว่า ชึบ รั้วมา สีชมพูอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บล็อกอันนี้สีชมพู ลองทำดูนะคะไม่เคยทำเหมือนกัน เก้าอี้นะ มันดูแปลกๆไงไม่รู้ โอเครอบเดียวก่อนนะ ชึบ อย่างนี้ก็พอได้อยู่มั้ง นะ ก็น่าจะได้แหละ แต่ว่ามันดูเอียงๆนะเนี่ยงั้นเดี๋ยวขอแก้ โอเคเรียบร้อย โอ้ โอ้มีคนมาขายของเลยไม่รับซื้อครับ แล้วก็เป็นอีกข้างหนึ่ง ชึบ ต้องทำให้มันเท่ากันด้วยนะเนี่ย ต้องทำให้มันเท่ากันนะคะ ชึบเดี๋ยวอันนี้ออกก่อน ดูนะได้ไหม ไอ้ต่อเพิ่มทำไมล่ะมันได้แค่นี้ ชึบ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  นี่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะหาโคมไฟ มาเพื่อประดับเพิ่มเติมนะคะ เป็นแบบ เยี่ยมโคมไฟ ชึบ หรือว่าเราจะใส่รังผึ้งเพิ่มดีนะ ก็จ้างมันก่อนละกันเดี๋ยวเราจะ ลองใส่เป็นพวก เทียนของตกแต่งนะคะทุกคน ตอนนี้เราจะใส่ของตกแต่งเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเราจะเริ่มตกแต่งสวนสาธารณะแล้วนะคะ มันเป็นป้ายแบบแขวนหรือแบบตั้ง ตั้งละกันเพราะว่ามันจะเอาไปเอาที่ไหนมาแขวนล่ะ ต่อไปมีแต่หนังสือละ เดี๋ยวหาเพิ่มก่อนนะคะทุกคน ว่าเราจะทำบ่อน้ำด้วยไหม เราจะเลี้ยงแอ็กซ์เลโตด้วยไหม
จิ้นอ๋อง รับโทษผิด
น่าจะได้อยู่มั้ง
ใบบัว กินข้าวหมดหรือยัง
เอ้ย รู้ละ เลี้ยงปลา Call of Beauty ดีกว่า
เจ้าฆ่านางแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะคะทุกคนเราจะได้เอาของใส่ได้ง่ายนะคะ ชึบ จะทำเป็นน้ำ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเอาไว้นะคะน้ำก็จะหานานหน่อยนะคะเพราะว่ามันอยู่ลึกมากๆเลย นะคะ
เขียนอะไรไว้กันนะ
อยู่ไกลอยู่นะเนี่ย
กระหม่อมไม่คิดเลยว่า
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
จะปรากฏขึ้นอีกครั้ง
เลยยังวะ
นั่นสิ ข้าเองก็นึก
เลยละ
ว่าจะได้ของ
นี่ไงถังน้ำนี่มันบ่อเลี้ยงปลาชัดๆเป็นน้ำกับถังลาวา
ขององค์หญิง
น้ำกับถังลาวาน้ำกับถังลาวา น้ำกับถังลาวา ตื้อ จึ๊บ ได้แล้ว แล้วก็เป็น บล็อก เรืองแสง
ยามเยาว์วัย มีส่วนช่วย
แล้วก็เป็นนี่ด้วยแล้วกันนะ มันจะให้เป็นแสงสว่างใต้น้ำ ต่อให้เราเอาบล็อกเรืองแสงไปแล้วยังไงเราก็ต้องใช้อยู่ดีนั่นแหละฮ่า เอาเป็นบล็อกอะไรดีนะ บล็อกสีขาวอย่างนี้แล้วกันนะ เรียบร้อยได้แล้วมืดตื้อ ทำตรงนี้ตื้อกันนะคะเป็นบ่อปลานะคะ นี่ ไอ้ตรงนี้ดีกว่า ขุด
ขอฝ่าบาททรงอนุญาต ในประเทศเขาไปด่านเจิ้นตีห้ามกลับเมืองหลวงตลอดไป
เป็นบ่อเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก
เฉือนให้ตายทั้งเป็นก็ไม่ว่า เหตุใดจิ้นอ๋อง
ชื้อขุดเป็นแนวยาวแบบ เป็นขนาดประมาณ นี้แล้วกันนะ
มหาเสนาบดีเซิน
แต่ว่าเราจะไม่เน้นรูปทรงให้มันแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมมากเพราะว่าบ่อปลามันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมมากนะคะ
ทั้งวันทั้งคืน และมีเพียงเช่นนี้ ที่จะอธิบายกับทหารที่เสียชีวิตได้
เรียบร้อยเทน้ำ
กระหม่อมคิดดีแล้ว
น้ำนิ่งแล้วใส่เอ็กซ์โตโทลงไป ขอสีฟ้าหน่อยเย่
ก็ไม่จำเป็นหรอกนะ
ใส่ปลาเอ้ยลืมไปมันกินปลาเปล่าวะ เฮ้ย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 มันกินปลาจริงด้วยลืม
ยังอีก
หายแล้วลืมละลืมทุกคน หยุดอย่าออก
ทำอะไรนะ
ให้เจ้า
มานี่ซะ
อะไรเหรอ
ของปลอมนี่ของปลอมนี่มันตะกแตนปลอม
โอ้ยเราจะทำยังไงได้โอเคได้ละ วางปลาโดยที่ไม่มีน้ำอ้าว มีน้ำให้อยู่แล้วเลย เฮ้ยปลาน่ารักอะ แต่อยู่กันแออัดมากเลยอะ
มงคล
ก็ ทำไงได้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ใบข้าวและพี่ใบบัวด้วยนะคะแล้วไม่ต้องแล้วถ้าสงสัยกันว่าทำไมพี่ใบบัวไม่ค่อยมาลงคลิปด้วยเลยเพราะว่าพี่ใบบัวนะคะเปิดช่องใหม่แล้วนะชื่อช่องว่าใบบัวเกมกากนะคะก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง PLAM ภาษาไทยปาล์มด้วยนะคะ บ๊ายบาย